สวัสดีครับนักเรียนครับ พบกันอีกแล้วนะครับ สำหรับบทเรียนออนไลน์ วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ของภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2556 นะครับนักเรียน วันนี้ครูได้นำเนื้อหาบทเรียน ของภาคเรียนที่ 2 ของหน่วยการเรียนรู้ที่ 1สำหรับเรื่องอะไรนั้น เราไปดูกันเลยนะครับนักเรียนครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เส้นขนาน เรื่อง เส้นตั้งฉากและสัญลักษณ์ แสดงการตั้งฉากนะครับนักเรียน สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 นี้ เป็นการทบทวนเนื้อหาด้วยนะครับนักเรียนครับ เพื่อนักเรียนจะนำไปการต่อยอด ในการเรียนเนื้อหาต่อๆไปเลยนะครับนักเรียนครับ นักเรียนพร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะครับนักเรียนครับ
เราจะมาเริ่มดูกันที่รูปแรกกันก่อนเลยนะครับ จากรูปนี้เนี่ยประกอบไปด้วยส่วนของเส้นตรง AB และส่วนของเส้นตรง CD ซึ่งส่วนของเส้นตรงทั้งสองเส้นนี้เนี่ยมาตัดกันที่จุด E ก็คือจุดนี้นะครับ ในการตรวจสอบว่าเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงทั้งสองเส้นนั้นตั้งฉากซึ่งกันและกันหรือไม่ เราสามารถใช้อุปกรณ์ในการตรวจสอบได้ 2 อย่างก็คือ 1. ไม้ฉาก ไม้ฉากที่มีขนาดมุมเป็น 90 องศา และ 2 ครึ่งวงกลมสามารถใช้ตรวจสอบว่าเส้นทั้งสองเส้นตั้งฉากซึ่งกันและกันหรือไม่ เดี๋ยวเราจะมาลองดูจากอุปกรณ์ชิ้นแรกกันก่อนเลยนะครับ ก็คือเลือกเป็นไม้ฉาก วิธีการตรวจสอบครับว่าส่วนของเส้นตรงทั้งสองเส้นเนี่ยตั้งฉากกันหรือไม่ ก็เราจะเลือกมุมมา 1 มุมครับ ในที่นี้ขอเลือกเป็นมุม A E D วิธีการตรวจสอบก็คือนำไม้ฉากครับวางไปตรงมุมที่เราเลือกและให้ฐานของไม้ฉากทับเส้นไว้เส้นหนึ่งแบบนี้ โดยให้มุมเนี่ยเข้าไปตรงส่วนมุมพอดีฐานก็ยังทับอยู่นะครับ ถ้าเราสังเกตและดูแล้วว่าเส้นอีกเส้นหนึ่งอยู่บนเส้นของไม้ฉากหรือโดนไม้ฉากทับพอดีเนี่ย แสดงว่ามุมนี้ มีขนาดเป็นมุม 90 องศา ก็คือเป็นมุมฉาก นั่นเองนะครับ สัญลักษณ์แบบนี้คือสัญลักษณ์แสดงมุมฉาก เพราะฉะนั้นเราจึงบอกได้ว่าส่วนของเส้นตรง AB ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง CD เพราะมีมุมเป็นมุมฉากก็คือมีมุมเป็นมุม 90 องศา อีกวิธีหนึ่งหรืออีกอุปกรณ์หนึ่งที่เราสามารถเลือกใช้ได้ก็คือครึ่งวงกลมอันนี้ วิธีใช้ก็คือนำ กึ่งกลางของครึ่งวงกลมเนี่ยไปวางไว้ที่จุดตัดของเส้น หรือจุดยอดมุมของมุมที่เราเลือก โดยให้ฐานของครึ่งวงกลมทับ เส้นพอดี และดูว่าเส้นอีกเส้นหนึ่งเนี่ยทำมุมกี่องศา เส้นนี้ก็คือทำมุมเป็น 90 องศานะครับ นั่นหมายความว่ามุมนี้ที่เราวัดเนี่ยเป็นมุมฉากทำให้เราสามารถบอกได้ครับว่าส่วนของเส้นตรง A B ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง C D วิธีการเขียนก็คือส่วนของเส้นตรง A B อันนี้คือสัญลักษณ์แสดงการตั้งฉากนะครับ จะเป็นลักษณะคล้ายๆตัว T กลับหัว ส่วนของเส้นตรง AB ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง C D แค่นี้เองเสร็จแล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูกันนะครับว่าอีกรูปหนึ่งที่ครูจะสร้างขึ้นมาเนี่ยเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงตั้งฉากซึ่งกันและกันหรือไม่เพราะอะไร เรามาที่รูปต่อไปกันเลย จากรูปนี้เนี่ยประกอบไปด้วยเส้นตรง2เส้นก็คือเส้นตรง YZ และเส้นตรง WX โดยเส้นตรงทั้งสองเส้นนี้เนี่ยตัดกันที่จุด A เราอยากทราบว่าจากรูปนี้เส้นตรงทั้งสองเส้นตั้งฉากซึ่งกันและกันหรือไม่ เหมือนเดิมครับอุปกรณ์ที่ใช้ในการตรวจสอบ ก็สามารถใช้ได้2อุปกรณ์ก็คือไม้ฉากและครึ่งวงกลม เรามาลองเริ่มตรวจสอบกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็เหมือนเดิมนำไม้ฉากไปวางไว้ที่มุมใดมุมหนึ่งที่เราเลือก ในข้อนี้ขอเลือกเป็นมุม W A Z ก็นำไม้ฉากครับไปวางไว้มุมนั้นเลย วิธีการเหมือนเดิมครับ ให้ไม้ฉากเนี่ยพับเส้นไว้หนึ่งเส้นและให้ส่วนที่เป็นจุดมุมเนี่ยไปอยู่ที่จุดยอดมุมจากรูปนี้จะสังเกตเห็นว่าเส้นอีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นนี้มันไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ นั่นหมายความว่ามุม W A Z ไม่เป็นมุมฉาก เรามาลองอีกอุปกรณ์หนึ่งกันดูเพื่อความชัวร์มาลองใช้เป็นครึ่งวงกลมนะครับจากมุมเดิมเลย วิธีการก็คือนำจุดกึ่งกลางของครึ่งวงกลมเนี่ยไปไว้ที่จุดยอดมุมก็คือจุด A ตรงนี้นะครับ และให้ฐานของครึ่งวงกลมทับเส้นเส้นหนึ่งไว้ และมาดูกันว่ามุมนี้เนี่ยมีขนาด 90 องศาหรือไม่ดูครับ ลองนับกันไป 10 20 30 40 50 60 ประมาณ 70 องศา นั่นหมายความว่ามุม W A Z ไม่เป็นมุมฉาก ซึ่งทำให้เส้นตรง Y Z และเส้นตรง W X เนี่ยไม่ตั้งฉากซึ่งกันและกัน เนื่องจากมุมไม่เป็นมุมฉากนั่นเอง
เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนครับ ได้รับความรู้และความสนุกในการเรียนเรื่องเส้นตั้งฉาก และสัญลักษณ์แสดงการตั้งฉากกันแล้วใช่ไหมครับนักเรียนครับ ในการเรียนเนื้อหานี้นักเรียนสามารถนำไปต่อยอด ในการเรียนเนื้อหาต่อๆไปเลยนะครับ นักเรียนไม่ว่าจะเป็นการหาเส้นขนาน ไม่ว่าจะเป็นการเรียนเรื่องสี่เหลี่ยมมุมฉาก และต่อยอดในการประกอบอาชีพในความฝันของนักเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิศวกรรมนะครับ สถาปนิก ในการหาพื้นที่ในการสร้างบ้านอย่างนี้เป็นต้นนะครับนักเรียนครับสำหรับเนื้อหาในครั้งหน้าคลิปต่อไป จะได้เรียนรู้เรื่องอะไรนั้น ขอให้นักเรียนติดตามรับชมกันต่อไปเลยนะครับ นักเรียนครับสำหรับวันนี้ครูก็ขอสวัสดีครับนักเรียนครับ